เล่นตัวเดียวทั้งทีม <laughs> จะ work ไหมเนี่ย
โซเยอร์
Soldier ทั้งทีม
โซเยอร์เจอแบตตันนักตัวสองตัวก็เหนื่อย
วันนี้ผมแพ้โซเยอร์ทั้งทีมมาแล้วนะ
อ่ะพี่เอาจริงดิ
ไม่เอาอ่ะ
เอ้ยตอน
ไม่หนุก
นั้นผมพูดเล่นนะ
เอาดิ
ได้นะ
โถมเร็ว
โซเจอร์กับโซเจอร์อ่ะ
<coughs> มา <laughs> เอาใจ live stream นี่หว่า
เคยเล่น Battlefield ว่ะ
เขาเรียกว่าโซเยอร์สามัคคี
ใครตายก่อนเป็นหมาเท่านั้นแหละ
มีแบตตันมาก็กด
คิวกันกระจายอ่ะคิวกันมัน
ulti
บอกเลย
อันติกระจายดูแล้ว
รอ ulti พร้อมกันวะ <laughs> วางฮิววิ่ง
ลอง
ulti เลย
ลองดูวันนี้
อย่างนั้นก็ได้พี่
ดูเขาไหม
ต่างคนต่างเอาตัวรอดกันเองนะฮะ
นะฮะ
นี่โอ้โหเรามีผู้นำสองคน
เฮ้ย
ดูชุดสิ
เฮ้ยสามดิ
เราเป็นแค่ลูกน้องใช่ไหม
ลูกกระจอก
<laughs>
ทำความเคารพทำความเคารพ ยืนชดหน่อยนี่ทำความเคารพจบ
ดีมาก <coughs> พร้อมรบ เฮ้ยเรามีกัปตัน3คนนี่หว่า
ไหนกับตาสามคนโอ้โห
นี่ไง
เรานี่กระจอบเลยอะแอบไป
เฮ้ย นายทหารวิดพื้นปฏิบัติ
ไม่ใช่
วิดพื้นปฏิบัติ วิดพื้นปฏิบัติ ลุกนั่งก็ได้แทงปลาไหลแทงปลาไหล50 <laughs> แทงปลาไหล
เดี๋ยวหมดเวลาก่อน
<coughs>
มันจะแทงปลาไหลอะ
วิ่งเลยไหมวิ่งเลยไหม
โถมโถมโถม
เอวิ่ง
ผมมาวิ่งอะนะ
โถ
ขาโถมขาโถม
อะไร
วิ่งโว้ยวิ่ง แอบ
ขาโถม
ใครตายก่อนเป็นหมาที่รู้
ไปเลยไปเลยปักเสา
โอ้แล้วแย่โอ้โซเยอร์
<laughs> วิ่งเว้ย
ป้อมมันกดคลิกขวาใส่ป้อมมันคลิกขวา
ป้อมป้อม
นั่นไงตายก่อนเป็นหมาเลย
ใส่ป้อมมัน
ป้อมแตก
ไปเข้าไป
เหมือนเราได้เล่น
เออได้อยู่ ไหนไหนไหนเมไหนเมไหน
ตายแล้ว
ฮิวฮิวฮิว
เล่นอะไรกันเนี่ยคนนี้
เฮ้ยช่วย
เอ้ยยิงอยู่ยิงอีเมอยู่เรียบร้อยหยุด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 
มายิงมัน
ชนะที่
หยุดหยุดเว้ย
โคตรไวบอกเลย
เฮ้ยมีฮาแล้วเนี่ยจริงๆนะถ้าชนะเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ยพี่มีอตินะพี่
มีอันตีแล้วมีอันตี
ไปเลยทหาร
เดี๋ยว
วางฮิวอ่ะวางไว้บนเพโลด
เออวางไว้บนรถดีกว่า
ใครหมดก็ปัดใครหมดก็วางใครหมดก็วาง
เนี่ยวางฮิว
อมตะรู้จักไหมน้องรู้จักอมตะไหมน้อง
เฮ้ยอีเม
อีเม ตายตายแล้วตายแล้ว
อันติเมนะ
โอ้โห ผมนี่
วิ่งออก
เอ
วิ่งเลยครับ
วิ่งออก
้ยโดนแช่แข็ง
เมตายเมตาย ตายตายตาย
เยี่ยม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 
ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม
ที่ขวาที่ขวา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาอะไรป้อม
<laughs> ปักคิวบนรถแล้ว
เพลงเลยนะเนี่ย
ยาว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 
ยาวไปยาวไป
ปักเสาปักเสา
มีใครมาตุ๋ยวะ
เฮ้ยเกจิเสียงเกจิ เฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มัน มาไปเก็บมันเก็บมัน
เกนจิเกนจิ ปักคิวบนรถคิวบนรถ
ปั๊ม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 แตก
ไปที่เดี๋ยวทีมเราไปชิงไฟกันหมด
ยิงมันยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันเว้ย
เฮ้ยแบตตันแบตตัน
ขี้ขวาขี้ขวา <laughs> เฮ้ยโดนยิงจากไหนวะเกนจิหยุดยิง
เกนจิไปไหนเกนจิไปไหนโดนยิงตูด
<coughs> เฮ้ยการยิ
เฮ้ยพัชชั่นพัชชั่น
งของนายมันทำให้เพื่อนตายนะเว้ย
ขอบคุณที่ขอบคุณ
โคตรโหด
อันติพร้อมกันเลยไหมเดินท่าแล้วเนี่ย
โคตรโหดมีอันติ
รอเข้าไปข้างในก่อน
มีอันติแล้ว
มีอันติแล้ว
โถมโถม
ตาโถมตาโถม
ปั๊บแตก
เฮ้ยใครวะเกนจิหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิง
เออ
หยุดยิงมึงหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมมึง
มันลุมมัน
เออมาแล้วเดี๋ยว
มันก็ได้แค่นั้นแหละ
2 วิเท่านั้นแหละไอ้น้อง
เกนจีตัวแล้วมาเกนจุย
ปากหิวปากหิว
ปักคิ้วปักคิ้ว
มันผิวดาโอเคตาย
นอนนอน
ฮิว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 
แบตตันสองตัว
โอ้ยข้างบนข้างบน <laughs> ตาย <laughs> โดนเก็บหมดเลย <laughs>
รอ regroup regroup regroup
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จบเลยกู
เชื่อดิเพย์ออฟเดอะเกมคงได้ไอ้เนี่ยแหละ
เออให้หุ่นไป ช่างมันกูไม่เอา
มามี ulti เดี๋ยวผมจะเปิด ulti แล้ว
อุ้ยอุ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยมันมีแท้งเปิดโล่ให้
โถมโถมโถม
เฮ้ยแทงเฮ้ยรถแปลงร่างรถถังแปลงร่าง
ฮิวฮิวฮิว
พัชชั่น3ตัวนะ
โอ้โห
<laughs> แม่งเก็บอันติโคตรไวเลย
โอ้
พัชชั่นตาย
โอ้ยไฟนี่คือแบบลุกทั้งทีมอะไฟอะ
ไฟลุกทั้งทีม
โอ้โห
พร้อมพร้อมพร้อม
ไฟลุก ไฟลุกทั้งทีม
มีอันตินะ
มึงจะแบตตันอะไรนักหนาวะเฮ้ย
พัชชั่นอยู่หลังโล่นะ2คน
โอ้แม่งเปลี่ยนเป็นป้อมหมดเลยเว้ย
พี่
หืม
วินหมดไฟหมดได้ไงพี่ เฮ้ย มันต้องไฟติดหมดเลยพี่
ตายอยู่
ดัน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 
โอ้ยพาชั่นข้างบน
ชั้นข้างบน
ดัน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 
ที่ขวาอัดเข้าไป
ระวังระวังระวัง
ริวจินเฮียอะไร
อยู่
<laughs>
เอื้อ
เฮ้ยเอาจริงดิชนะดิ
แบตตันข้างบน
ต้องชนะจังหวะเนี้ย
เออ
ชนะว่ะ
ผมที่ปบมือดังๆเลยอะ
ฟิน เอาไปเลย
เมื่อกี้เลยอ่ะช็อตเมื่อกี้
เอาไปเลย
เก็บเรียบอ่ะ
เนี่ยเจ้าเนี่ย <laughs> เก็บหมด
เราเสียทหาร
โอ้ โหเหมา
เชิญ
เอาไปเลย
<laughs> อ่ะโหวตให้ด้วยกูโหวตให้
อ้าวหมดให้หมดให้ เอาไปเลย
<laughs>
ดีเจนเลยมึง
เจ๋งอ่ะ
พิซซี่บอกเซฟภาพ
<laughs>